โอเคแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนท่านนะ อยู่กับซูโนเองก็วันนี้จะมารีวิวเว็บใหม่สำหรับ D4DJ นะ ก็มันก็เป็นเว็บ collab นั่นเองนะ กับ ดูอาทัมนะครับ New Groovy เนาะก็ตามนี้ <coughs> นะครับ มันก็เป็นเว็บ collab เนาะก็เดี๋ยวจะให้ดูกระดาษ login ละกันว่า มันมีอะไรน่าสนใจไหม ก็นี่เป็นกระดาน login 2 ปีนะครับ ก็เป็นรอบที่2เนาะก็ตามนี้เลย ก็คุ้มๆนะ ก็จะเป็นตั๋วนะครับเนาะก็จะเป็นตั๋วพวกเนี้ย คุ้มเนาะก็พวกเขาให้เราเอามาแลกเลยตามนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น collab เนาะตามนี้ มา มันจะเข้ามาอยู่หน้านี้ใช่ไหม แล้วผมรับของไปแล้ว ก็ไปดูของแลกกันดีกว่านะว่ามันมีอะไรบ้าง ก็ต้องบอกเลยว่าของแลกมันก็มีเยอะแล้วก็ใช้ได้นะ ผมไม่รู้ว่าห้องมันลงยังไงนะ น่าจะลงแบบว่า เป็นเหมือนแบบพวก Monster Hunter หรือ Phase 5ก็ไม่ชัวร์นะ ก็มีพื้นให้แลก4พื้นเนาะ ก็ถ้าเป็นไปได้นะผมก็จะพยายามแลกเก็บพื้นละกันนะครับ เพราะว่าพื้นมันน่าจะสวยนะ ตามนี้ ผมขี้เกียจเข้าให้ดูเนาะ ก็เข้าให้ดูสักอันหนึ่งนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบดูดีไหมไออันที่ผมเกิดเข้ามานะ ก็พื้นก็ตามที่เพื่อนเห็นเลยเนาะ มันก็เป็นเหมือนแบบข้างหลังเป็นเหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยนะ ตามนี้เนาะ ข้างหลังเนาะ ตามนี้เลยครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ ก็น่าจะเป็นเหมือนกัน แต่แค่สีแบบคนละสีนะ ของแรกมีเท่านี้นะครับ แล้วก็โหมดเลฟเนาะ เลฟก็เหมือนเดิมนะยังไม่เอาออกนะ ก็ดูเอานะ ก็ตามนี้ แล้วก็การ์ดที่ login เมื่อกี้นะ <coughs> การ login เมื่อกี้นะครับเนาะ ก็มันน่าจะแจก8ใบนะ มันแลกได้5อย่างนะ ไม่รู้ว่าใช่ไหม8ใบหรือ10ใบไม่รู้นะ ก็ใครอยากแลกอะไรก็แลกนะ คล้ายๆลิก้านะ ตามนี้เลยเนาะ มีอันนี้ให้ซื้อด้วยนะ ก็ผมก็ซื้อได้นะ ก็ซื้อเนาะ อันนี้เป็นของเลโทเกสึนะ ก็เป็นของ birthday เนาะ ก็เป็น birthday 30 ตุลาเนาะ ไม่รู้ว่าใช่ไหม30หรือ31เลเนาะ ก็ตามนี้เลยครับ นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ตามนี้ ก็ collab เนาะ ก็เป็นเว collab นะ ก็ไป ต่อไปเราไปดูอันนี้ดีกว่านะ กาชาดีกว่า มาเราเข้าไปอยู่หน้ากาชากันแล้วนะ ก็ตัวแรกก็จะเป็นลิงกุนะครับ เปิดมาเนาะก็เป็นลิงกุเนาะก็เป็นตัวพิเศษด้วยนะ รู้สึกว่าเป็นตัวพิเศษเลยเนาะก็มูนิก็เช่นกันนะครับ แล้วก็เคียวโกะนะอันเนี้ย เคียวโกะนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับมิชิรุเนาะ ไม่ดิตัวเนี้ยมิชิรุนะครับ อันนี้เคียวโกะเนาะ ก็ตามนี้นะ ก็ตัวถามว่าเก่งไหมผมว่าเก่งแน่นอนนะ ก็เป็น collab ดาวม่วงนั่นเองก็เป็น collab ดาวม่วงก็ค่อนข้างเก่งนะก็เพราะมันเป็น collab แบบใหม่เนาะ ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วเนาะเพราะว่า 60% เป็นดาวม่วงแล้วเนาะก็เป็นดาวแบบนี้ปกติมันจะไม่ใช่ดาวแบบทั่วไปแล้วเนาะเหมือนแบบตัวปกติ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับก็ status ก็ผมว่าน่าจะสุดนะครับตามนี้นะ อย่างน้อยก็น่าจะสัก 38,000นะเดิมๆอ่ะเดาๆไว้ ต่อไปเราไปดู special เนาะ ก็แบบว่าผมก็เพิ่งเข้าเกมมานะครับเผื่อใครไม่รู้เนาะก็เพิ่งเข้าเกมมาเลย ก็ทำนี้มีไอ quest นี่ทำอย่างเงี้ยผมละเกียดไอพวกอย่างนี้มากนะ quest แบบนี้ สุดๆอะ มีแผ่นซีดีแจกด้วยนะก็ตามนี้เลย มีตาด้วย ผมว่าคุ้มนะถ้าใครทำอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะพยายามทำแล้วกันนะครับมีตาแจกเนาะก็เหมือนไอ เว้นไหนอะเว้น ผมนึกไม่ออกอะเว้นอะไรวะ เว้นเลเวล5ป่ะไม่รู้ไอ้เว้นอะไรวะที่มันแบบ แจกของอะ 1.5 มั้งคล้ายๆอย่างนั้นเลยที่เล่น น่าจะใช่นะ ก็ตามเนี้ยของ ผมก็ไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรแต่ผมว่ามันให้ไปเล่นนี่แหละที่เกี่ยวกับในเว้นนะ เป็นหลัก ต่อไปเราไปดูการจัดตัวดีกว่านะครับ unit เนาะ มาก็ เอ้ยกดผิด นี่นะก็ใช้ตัวตามนี้เลยนะก็ตัวแรกนะครับก็เป็นลิงกุนะตัวที่สองจะเป็นมูนี้นะตัวสามเป็นเคียวโกะนะ ตัวที่สี่เป็นมิชิรุนะผมใส่เป็นเคียวโกะลิงกุมูนิแล้วก็มิชิรุ2ดาวนะก็ไม่ได้อัพอะไรมากเพราะว่า ไม่มีมิชิรุเนาะตามนี้เลยก็มีแต่ตัวเก่าๆนะยกเว้นเคียวโกะนะ ก็ตามนี้นะครับก็จะใช้ละกันทีมนี้ เป็นทีมที่แบบว่าแย่มากดูพลังทีมดิน้อยจริง ผมพูดเลยนะผมใช้ตัวเก่าเนาะผมไม่ได้ใช้ตัวใหม่ๆนอกจากเคียวโกะตัวเดียวนะต่อมาเรามาเข้าอีเวนต์กันดีกว่านะ อีเวนต์ก็หมดวันที่9พฤศจิกาเวลา1 ทุ่มนะก็ตอนนี้1 ทุ่มประเทศไทยนะ หมวกเครื่องบินผมไม่รู้มีอะไรบ้างก็ไม่รู้อะผมเพิ่งเข้าเกมมาก็ไม่ได้เช็ค รอมันสักครู่เนาะ มาหมวกเครื่องบินก็ตามที่ทุกคนเห็นนะมันไม่มีอะไรเป็นพิเศษ อุ้ย มาก็มาอยู่นั่นนี้นะมันจะมี solo tag battle นะครับกับ multi tag เนาะผมจะยังไม่เข้าแล้วกันตอนนี้ ผมจะเข้ามาหน้ากิจกรรมนะว่ามันมีอะไรบ้างโอเคผมเห็นหลอดแดงๆนะมันคือเว้นแบบคล้ายๆ index เลย ผมเห็นนะมีระดับด้วย นี่เนาะมันจะเข้ามาหน้านี้เลยอันนี้คือคนเพิ่งเข้ามานะ นี่เนาะ Special Stack Battle นะครับผมไม่รู้ว่าจะเก็บง่ายไหมนะรอบนี้ เว้นแบบนี้มันน่าจะไม่มีตัวแจกนะต้องบอกก่อน 20,000 ไม่มีเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นของเก็บอเวกนะแล้วก็จะเป็นแต้มนะครับ แต้มก็มาแล้วเป็นเล่ บางชนิดแล้วก็แผ่นซีดีแต้มตัน 700,000 เหมือนเดิม ก็ตอนนี้เป็นตานะ ทำไมเพชรมันไม่แจกหรอเพชรมันหายไปไหนวะช่วงนี้ ปกติมันต้องแจกเพชรนะอันนี้มันไม่แจกหรอ เว้นนี้ผมน่าจะลงนะครับเพราะว่าผมต้องการเก็บของเยอะเลยนะก็คือแบบว่าผมจะทำอันนี้คืนนะครับทุนคืนเนาะอย่างแรกเนี้ย แล้วก็บัตร EXPG นะครับเพราะว่าผมจะพูดเลยเนาะเผื่อใครที่แบบมาเล่นใหม่นะผมจะพูดเลยสั้นๆนะครับ ก็คือเว้นพวกนี้มันสามารถได้รับบัตร EXP แล้วก็เป็นเล่พวกเนี้ยอันนี้มันเป็นเศษเล่เนาะก็คือมี100ชิ้นเท่ากับเล่ก้อนใหญ่1ก้อนนะครับตามนี้ ไม่ดี50ชิ้นนะถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ก็จะเป็น เหมือนกันเลยอันนี้ก็จะเป็นแร่ชมพูนะครับใครขาดแร่ชมพูก็เก็บได้นะ ผมน่าจะลงนั่นแหละหาแร่ลงอะไรพวกนี้แร่ในผมขาดผมก็ลงนะแต่น่าจะลงทุกเว้นนะทุกห้อง แร่ฟ้าก็เยอะนะครับแร่3ขีดนะก็ผมเยอะผมน่าจะเก็บบัตร G เป็นหลักนะแล้วก็ไอ้อย่างอื่นนะ อันนี้ก็สแต็กนะมันคือเอาไว้แลกของนะถ้าผมจำไม่ผิด หมดแล้วนะสำหรับอีเวนต์ ของวันนี้นะ เว้นเข้าวันนี้เลยเนาะก็ตามนี้ต่อไปเราไปดู solo battle ดีกว่านะ solo tag battle นะ นี่เนาะมันเหมือนห้อง Monster Hunter เลยหรือเป็น85อะไรเงี้ยนะครับ ใครเคยเล่นมาจะรู้นะว่ามันดีไอมันเป็นยังไงนะไอห้องพวกนี้นะครับต้องบอกกันเลย อันนี้ก็จะเป็นชมหน้า top serv นะก็มันไม่ใช่ top serv หรอกมันเป็น top ห้องนะ top ห้องของห้องนะ อันนี้เป็นของโซโล่นะครับ มันจะมีของ multi ด้วยเนาะ กดเข้าไปนะครับ ระหว่างโซโล่กับ multi อะอะไรดีกว่ากันนะเผื่อใครไม่รู้เนาะผมก็บอกเลยสั้นๆว่า เวลาเราเล่นนะครับถ้าเราไม่ซีเรียสนะเราก็ลงไปเลยเนาะไอ ไอห้องอันเนี้ยโซโล่นะแต่ถ้าเราแบบซีเรียสแล้วก็ไปลงห้อง multi อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะได้แต้มเยอะกว่านิดนึงนะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ไอเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันตันเท่าไหร่นะน่าจะตันสัก40,000ไม่40,000ก็50,000นะเพราะว่าผมยังไม่ได้ลงเว้น แล้วก็เอาตัวเว้นน่ะ เอาแต้มเอาทีมเว้นไปเก็บเนาะห้ามเอาทีมอื่นเก็บนะเพราะว่า หลอดมันจะเพิ่มน้อยนะแล้วผมว่ามันน่าจะมีหลายระดับแล้วก็ น่าจะมีตาแจกนะครับไม่ตาก็อีโมจิเหมือนกับ เว้นเก่าๆที่ผ่านมาเนาะก็ผมว่าน่าจะใช่นะ โอเคมาเราก็มาทิ้งท้ายแล้วก็เราจะให้ดูโปรโมชั่นนะอันนี้ก็จะเป็นของแบบใหม่นะครับก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยเนาะ ก็จะเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับเอาไว้อัพตัวพิเศษนะตัวดาว แบบใหม่นะก็ตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นบัตรพีนะครับก็เป็นโปรโมชั่นเนาะ1,000 กว่าบาทอันนี้ก็เช่นกันนะ ตามนี้โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด sub ให้ซีโนด้วยโอกาสหน้าเป็นคลิปอะไรก็ อย่าลืมดูได้ช่องนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องจากไปแล้วก็อย่าลืมฝากไปดู auto gameplay ของผมด้วยละกันนะครับแบ็คโลตัสเนาะก็ สวัสดีครับเนาะวันนี้บ๊ายบายครับ